ออกแบบต้นไม้ในสไตล์ Flat Design Tree นะคะ ก็คือ Flat Style นะคะ ก็จะเป็นแบบที่ไม่มีมิติ เป็นแค่รูปๆที่ทับซ้อนกันนะคะ เป็นสีที่ไม่มีแสงเงานะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะทำการวาด ต้นกันเนาะลำต้นนะทุกคน ให้ใช้เครื่องมือ เดี๋ยวนะคะ ดูก่อน Pencil Tool นะคะ เสร็จแล้วก็ กดชิปตรงคีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็ลากขึ้นไปเลย ปึ๊บ แล้วก็เลือกตรงนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลหรือสีออกโทนดำๆนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆคลิกตรงนี้นะคะ ตรง stroke ให้อยู่ประมาณสัก 20 เนาะ แล้วก็เลือกตรงนี้นะ ให้เป็น white profile 4 นะคะ อันที่ 4 นะ นี่มันก็จะเป็นต้นแบบนี้นะ ต่อไปนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องมือเดิมนะคะ pencil tool เนาะ แล้วก็กดชิปตรงคีย์บอร์ด แล้วก็ลากเฉียงมาอย่างนี้นะ ปึ๊บ นะคะ ปึ๊บ เสร็จแล้วใช้เครื่องมือ selection tool นะคะ กดชิปที่คีย์บอร์ดทำการเลือก วัตถุนะคะ ปึ๊บ แล้วก็ไปที่ stroke นะทุกคน ให้ไปประมาณสัก 6 นะคะ แล้วก็เลือกอันนี้อันที่ 4 เหมือนเดิมนะ แล้วก็ทำการจัดเรียง นะคะ เราก็จะได้ กิ่งก้าน อย่างอันนี้มันถ้ามันใหญ่ไปแล้วก็ปรับเป็นเหลือสัก 2 นี่ก็ประมาณสัก 1 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันไล่ระดับไปเนาะ เสร็จแล้วทำการ กรุ๊ปคลุมนะคะ แล้วก็ไปที่ Object Expand Experience นะคะ แล้วก็ เหมือนเดิมค่ะ ไปที่ Windows Pathfinder นะคะ ปึ๊บ ที่เคยสอนไปที่คลิปก่อนหน้านั้น แล้วก็เลือก Unite ค่ะ เราจะทำให้เป็นชิ้นเดียวกัน เห็นไหมทุกคน เวลาเราย้ายมันก็จะเป็นชิ้นเดียวกันละ ต่อไปเราจะมาทำการวาด ตรงต้นมันนะคะ ต้นมันเนี่ย ส้มก็จะใช้เครื่องมือ Ellipse Tool นะคะ เสร็จแล้วส้มก็จะทำการเลือกสีก่อนนะ เอาสีนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เนี่ย คุมมาเลยวาดมาประมาณนี้นะทุกคน ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะทำการปรับตรงนี้ให้เป็นสโตรกก่อนเผื่อว่าเราจะได้ดูว่า เส้นมันเป็นยังไงนะคะ เสร็จแล้วก็ถ้าเราชอบแล้วเราก็จะใช้เครื่องมือ direction tool นะคะทำการปรับแต่งตรงหัวนิดนึงนะ เราก็จะให้หัวมันแหลมๆหน่อย ปุ๊บ โอเค ต่อไปนะคะ คลิกขวา send to back นะคะ มันก็จะอยู่ตรงข้างหลังละ เพื่อให้มีความเป็นมิติ แต่ไม่ได้ใส่เงานะคะ เราก็จะทำการ Ctrl C นะคะ เสร็จแล้วก็ Ctrl F ตรงคีย์บอร์ดนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็ปรับสีนิดนึงนะ เอา eyedropper จุ่มตรงนี้ แล้วก็ทำการ ปรับตรงนี้นะคะ ให้มันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยทุกคนมันจะเป็นมิติแต่เราไม่ได้ใส่แสงเงานะ นี่ ต่อไปเราจะทำการอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ Copy ตัวนี้นะคะ Alternate Option ตรงคีย์บอร์ดนะ ถ้าเป็นของ Mac ถ้าเป็น Windows นี่ส้มไม่แน่ใจอาจจะเป็นพวกลองเล่นดูนะคะ ตรงคีย์บอร์ด เราก็จะทำอีกสไตล์หนึ่ง สไตล์นี้ก็จะเป็นแบบกลมๆเนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ใช้ Ellipse Tool นะคะ วาดมาเลยเป็นกลมๆ แล้วก็ใช้ eyedropper นะคะ เลือกสี เสร็จแล้วให้วัตถุไปอยู่ข้างหลังโดยการคลิก ขวานะคะ แล้วก็ Orange Send to back นะคะ แล้วก็ทำการปรับ นี่ทุกคน เดี๋ยวส้มจะลองทำอีกอันหนึ่งนะ alternate option ลากมาเลยค่ะ ปึ๊บ ต่อไปเราจะใช้ อันเดิมเนี่ยนะคะ ตรงเนี้ย copy มาเลย โดยการใช้เครื่องมือ alternate option ตรงคีย์บอร์ด แล้วให้ลูกศรเป็น 2 อันอย่างนี้นะทุกคน แล้วก็ ลากมาเลยค่ะ ปึ๊บ แล้วก็กดชิปให้เหลืออันเล็กๆนะ เราก็จะทำการทำใบเนาะ นี่ก็จะปรับแต่งทำใบที่เราต้องการได้นะ ใครจะเปลี่ยนสีอะไรก็ลองทำกันดูนะคะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างเนาะ เพราะว่าส้มทำแบบ สอนแบบเบสิกมากๆเลยนะ ลองไปปรับกันดู โอ้ยน่ารักอ่ะ เดี๋ยวลองทำอีกอันนึงนะ นี่ก็จะก๊อปมานะส้มก็จะก๊อปเป็นประมาณนี้ ปึ๊บ นี่ก็จะทำให้มันเล็กลงอย่างนี้นะคะ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ Ctrl C Ctrl F Ctrl F ก็คือเป็นการ Copy วางในตำแหน่งเดิมนะทุกคน เสร็จแล้วก็กด Shift กับ Alternate Option ตรงคีย์บอร์ด แล้วก็ทำการขยายเนี่ย ปรับสี Ctrl C Ctrl F นะคะ คลิกขวา Arrange Send to Back นี่มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวลองไปฝึกทำตามกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ